ในเมื่อได้มีการวาดภาพรัฐบาลก้าวไกลไว้แล้วเนี่ยได้มองถึงกระทรวงที่ต้องการจะยึดไว้ไหมฮะในเพื่อการผลักดันนโยบายให้สำเร็จนะครับมีกระทรวงไหนบ้างครับ
ของพรรคหรือของผมครับ
ของพรรคครับ
เพราะของผมผมต้องเป็นนายกครับไม่ได้เป็นอย่างอื่น <laughs> คงตอบว่าเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แต่ในของกระทรวงนะครับถ้าพูดให้ชัดแล้วก็ให้เห็นถึงความต่อเนื่องความสม่ำเสมอของพรรคก้าวไกลท่านไปดูว่าเราเลือกประธานกรรมาธิการตอนเป็นอนาคตใหม่มีอะไรบ้างนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับที่ดินทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม เรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจสร้างสรรค์เรื่องเกี่ยวกับ การบริหารเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็คงไม่พ้น การคลังดิจิทัลวัฒนธรรมนะครับ เรื่องของการมีส่วนร่วมทาง ของพี่น้องแรงงานก็ต้องแรงงานนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพัฒนาสังคมแล้วก็ทรัพยากรมนุษย์นะครับ 4-5 อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ถ้าใครติดตามทางการเมืองมันก็คงเห็นความสม่ำเสมอทั้งนั้นแต่นอกจากนั้นก็คงต้องดูเนี่ยน้ำหนักทางการเมืองอีกทีหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจมากแค่ไหนก็คงต้องสรุปท้ายอย่างนี้ว่าถ้าพี่น้องประชาชนอยากเห็นพรรคก้าวไกล บริหารกระทรวงหลักๆกระทรวงใหญ่ๆก็ต้องเลือกก้าวไกลให้ถล่มทลายครับให้เรามาเป็น ตัวแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ให้อำนาจในการต่อรองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตามแผนที่ทำได้จริงครับ
ตอนนี้พรรคมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับทางกกต.โดยเฉพาะบัตรการเลือกตั้งไหมคะทั้งการเลือกตั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ค่ะ
ครับมันก็มีทั้งเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องเล็กแล้วก็เรื่องต่างประเทศแล้วก็เรื่องในประเทศนะครับมีอยู่ประมาณ4ก้อนด้วยกัน เรื่องใหญ่ๆนะครับก็กังวลในเรื่องของความสับสน ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเขตใหม่เมื่อไม่ถึง1เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตร2ใบ2เบอร์แล้วคนละเบอร์กันที่อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนพ่อแก่แม่เฒ่าเนี่ยรู้สึกสับสน กังวลใจเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไม่ประกอบได้ยินมาว่าจากคุณวีระนะครับของ MCOT เล่าให้ฟังว่าคุยกับทางเลขากกต.มาว่า จะไม่ประกาศ สภาหรือรับรองสสถ้าไม่ครบ475 คนซึ่งมีเวลาทั้งหมด60 วันหมายความว่าไอ้2เดือนนี้อาจจะประวิงเวลาได้และอาจจะมีการบริหารจัดการอะไรบางอย่างเหมือนตอนปี62ได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กังวลเป็นภาพใหญ่ๆภาพเล็กๆก็แบบโลโก้ไม่ชัดชื่อสลับกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นของคุณกล้าใช่ไหมของคุณกล้าที่โลโก้พรรคไม่ชัดนะครับในเรื่องนี่คือเรื่องในประเทศเนาะเรื่องของต่างประเทศก็กังวลหลายเรื่องนะครับมีคนส่งข้อความมาให้เห็นว่าบัตรโหลนะครับที่พิมพ์ออกมาไม่มีชื่อคนไม่มีชื่อผู้สมัครปกติแล้วมันจะมีคำว่าเล่มที่อยู่ตรงกลาง เล่มที่นั้นมันต้องมีพิมพ์หรือเขียนอยู่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะได้รู้ว่าพิมพ์ออกมาทั้งหมดกี่ฉบับแล้วถ้ามันหายไปตรงไหนจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นอันที่หายไปแต่ตรงนี้เนี่ยเมื่อไปถึงที่ในต่างประเทศแล้วเนี่ยมันไม่มีตรงนี้อยู่นะครับ มีเห็นบอกว่า มีประชาชนส่งเข้ามาพร้อมใบมรณภาพบัตรของคุณยาย ว่าคุณยายเสียชีวิตแล้วแต่ยังมีชื่อสิทธิ์ในการเลือกตั้งอยู่ นะครับอันนี้ก็กำลังให้กฎหมายตรวจสอบอยู่ยังไม่สามารถที่จะยื่นเรื่องหรือไม่สามารถที่จะกล่าวหากกต.ได้เพราะข้อมูลทุจริตข้อมูลความกังวลเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากผมเองก็ต้องเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องให้ทางฝ่ายกฎหมายเนี่ยตรวจสอบให้ได้ชัดเจน เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับมีหลายคนที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการไปเลือกตั้งล่วงหน้า แต่มีเจ้านายมาสั่งบอกว่าให้ไปเลือกตั้งล่วงหน้าเอาวันที่7ไม่ให้ไปเลือกตั้งวันที่14อันนี้ก็ได้ยินมาน่าจะที่หมออ๋องเขต1พิษณุโลกนะครับ แล้วก็พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้ก็ได้ยินเรื่องนี้มาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คงเป็น 7-8 เรื่องทั้งเรื่องใหญ่ทั้งเรื่องเล็กทั้งเรื่องในประเทศแล้วก็เรื่องนอกประเทศที่เราไม่ควรที่จะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนคราวที่แล้วเนาะ 5,000 เสียงจากนิวซีแลนด์ไปตกอยู่ที่เกาะทัสเมเนียมาไม่ถึงประเทศไทยตอนนั้นเป็นต้น
มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่กังวลกันในสังคมนะครับคือเรื่องอสมเป็นหัวคะแนนนะครับแล้วจนกกตเนี่ยออกหนังสือเตือนไปตามจังหวัดต่างๆตรงนี้มุมมองของพรรคก้าวไกลมองยังไงบ้างครับ
ผมก็ยังเคารพใน เพื่อนๆพี่ๆอสม.อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในการทำงานในช่วงของโควิดก็ดีก็เชื่อว่าเขาก็คงเป็นคนที่เป็นอาสาสมัครด้วยและเป็นคนที่ใกล้ชิดกับชุมชนประชาชนด้วยก็คงจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ความเข้มแข็งของชุมชนความเข้มแข็งของระบบประชาธิปไตยน้อยลงนะครับก็ไม่แน่ใจว่ากกต.กังวลเรื่องอะไรแต่เข้าใจครับเพราะว่า ประสบการณ์ตรงก็คือตอนเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ตอนที่มีโควิดเนี่ยต้องใส่หน้ากากไป ลงคะแนนตอนเลือกตั้งซ่อมกันใช่ไหม แล้วคราวนี้อสม.เลยต้องมาประจำทุกเขตแล้วก็ต้องมาวัดไข้ก่อน แล้วคราวนี้อสม.ก็อาจจะรู้ในชุมชนว่าใครเป็นใครบ้านไหนเป็นบ้านไหนก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้กกต.กังวลใจถึงแม้กกต.จะกังวลใจแต่ผมไม่ได้กังวลใจครับเพราะผมเชื่อใจในเพื่อนๆพี่ๆอสม.ทุกท่านครับ
ครับ อยากวนกลับไปถามเรื่องนโยบายสาธารณสุขอะครับ
ครับ
ผมอยากให้ขยายความเรื่อง การเข้าถึงนวัตกรรมในการรักษานวัตกรรมยานะครับ คือโรคมะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลก
อ๋อครับ ครับ
ทีนี้ชนชั้นกลางและชนชั้นล่างเนี่ยกว่าจะได้เข้าถึงหรือรับสิทธิ์ในการรักษาเนี่ย
ครับ ครับ
มัน จะมีภาวะล้มละลายเสมอ
อืม อืมใช่ครับ
อยากทราบแนวทางในการ
ครับมะเร็งนี่ ไม่ใช่แค่เรื่องรักษานะครับเรื่องของการป้องกันด้วย ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่เราจะป้องกันหรือเราจะสแกนมะเร็งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องรอให้หมอวินิจฉัยก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องไปรอตั้งแต่เช้าเพื่อจะเจอหมอพอตอนบ่ายตอนเย็นได้เจอหมอก็ต้องกลับบ้านรอเพื่อที่จะมาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าเข้าเครื่องในการวินิจฉัยอีกสิ่งที่พรรคก้าวไกลต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้มะเร็ง6ชนิดที่เป็น มะเร็งสาเหตุที่ฆ่าชีวิตของคนไทยมากที่สุดเนี่ยเมื่อท่านเข้าถึงเกณฑ์อายุนะครับหรือเมื่อมีอาการบ่งบอกไม่ต้องรอวินิจฉัยจากทางแพทย์สามารถที่จะเข้าเพื่อที่จะวินิจฉัยป้องกันโรคมะเร็งได้เลยอันที่2ก็คือศูนย์ฉายรังสีโรคมะเร็งทั้งกรุงเทพทั้งประเทศไทยเนี่ย70กว่าจังหวัดเนี่ยมีแค่22จังหวัดเท่านั้น เพราะฉะนั้นยังขาดอีกถึง40-50 จังหวัดก็ตั้งใจที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ลดลงไปแล้วก็เพิ่มโอกาสในการทั้งป้องกัน แล้วก็ในการฉายแสงในการรักษาให้ควบคุมให้ครอบคลุมทั่ว ประเทศไทยให้ได้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ครับ
ขออนุญาตเสริมประเด็นอสมนิดนึงอะค่ะประเด็นก็คือว่าคุณชูวิทย์ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีการใช้อสมเดินเคาะตามบ้านเก็บรายชื่อให้กับพรรคการเมืองขนาดใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเป็นพรรคไหนนะคะตอนนี้กระจายอยู่ใน
ครับ อืม อืม
20 จังหวัดแล้ว
อืม
ในส่วนของทีมงานพรรคก้าวไกลได้รับรายงานในเรื่องนี้บ้างไหมคะว่าเริ่มมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในหัวละประมาณ 2-3,000 บาทใน 20 จังหวัดทั้งภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้
ครับก็ได้ยินมาตลอดนะครับว่าเริ่มมีการ จะใช้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วก็การใช้ ตำแหน่งทางข้าราชการประจำในการช่วยในหลายๆพื้นที่ตรงนี้พรรคก้าวไกลก็มีทั้งอาสาสมัครที่ลงพื้นที่ในการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับในส่วนของทางคุณชูวิทย์นั้นก็จะทางพรรคก็จะให้ทางทีมงานในพื้นที่ที่อยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางในการตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ นี่วางไว้นี่เนาะ